มันเป็นอะไรวะเนี่ยมันเป็นไชเท้าอันนี้เป็นไชเท้าล้วนเว้ยไชเท้าดองอันนี้เป็นไชเท้าผสมแครอทดองกูว่ามันกินกับของทอดอะเข้าทุกอย่างเพราะว่ามันแก้เลี่ยนได้มันเปรี้ยวๆหวานๆเว้ย แม่งไม่ถนัดว่ะไม่ใช่สายกูเลยเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะครับผม
ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงเว้ย วันนี้ช่องของเรานั้นมันมีสปอนเซอร์นะครับผม สวัสดีครับอยู่กับช่องต๊ะหมาต๊ะนะครับผม นี่วันนี้เราช่องเราเว้ยมีสปอนเซอร์เข้าเว้ยมันก็คือ น้ำที่ไม่ใช่ สปอนเซอร์คือไอ้เหี้ยนี่ มันก็คือผักดองชื่อว่าอะไรวะเนี่ยผักดองสตอรี่เดี๋ยวแปะรูปเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นี่คือมันเป็นอะไรวะเนี่ยมันเป็นไชเท้าอันนี้เป็นไชเท้าล้วนเว้ยไชเท้าดองอันนี้เป็นไชเท้าผสมแครอทดองไอ้พวกนี้มันจะอยู่ในแบบพวกตามร้านไก่เกาหลีนะแบบกินคู่กับมาม่าเกาหลีไก่ทอดเกาหลีอะไรพวกนี้มันจะอยู่อย่างนี้แต่เขาบอกว่าร้านเขาพิเศษกว่าปกติเลยเขาบอกแดกกับอะไรก็ได้กินกับอะไรก็อร่อยกินกับอะไรก็เข้ากัน What the fuck รอจะเป็นโซดาล็อกเมาเทนเลยสัตว์ ไหนมาดูดิมันจะเข้าจริงเปล่า
ก่อนไปรับชมกดติดตามให้ด้วยนะครับ
อันนี้มีอะไรไหมผมกินคู่กับผักดองของผมอะไรอะไรก็ได้เข้าหมดอะจริงๆทางร้านเขาบอกไปแล้ว อะไรเนี่ยคืออะไร
มาม่าเกาหลี
มาม่าเกาหลี แต่จริงคือมันก็เข้าอยู่แล้วเตรียมอะไรมาก็ไม่รู้มันเข้าอยู่แล้วอ่ะมันของธรรมดาแต่ผมลองเปิดฝาก่อนนะคือเอาพูดจริงกูไม่เคยกิน โอ้ กินเหมือนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้กูไม่รู้เขากินยังไงวะเนี่ยเขาคงไม่จกจากกระปุกแดกหรอกกูว่าเขาก็ต้องตักแยกแหละเนาะ นี่เป็นโหลแก้วนะดองมาอย่างดีสะอาดนะครับเก็บได้หลายเดือนอ้าวเลอะเทอะแล้วมาถึง <laughs> เฮ้ยกูเริ่มรู้สึกกลัวๆกูไม่กล้ากินหรอกกูไม่เคยกินโอ้ยโอ้ย ลองชิมเปล่าๆก่อนลองชิมเปล่าๆก่อนลองชิมเปล่าๆก่อนอันนี้นะเนี่ยอันนี้ไชเท้านะ มันนิ่มๆว่ะ มันเปรี้ยวๆหวานๆว่ะ เหมือนผลไม้เลยแม่งกินปุ๊บไม่คิดว่าเป็นไชเท้าเลยอ่ะเหมือนผลไม้เลยอ่ะ ไหนลองแดกคู่กับมาม่าเกาหลีดิ ไหนลองดูดิ แม่งไม่ถนัดว่ะไม่ใช่สายกูเลยเนี่ย แล้วเขาไม่ได้กินพร้อมกันเขากินมาม่าก่อนแล้วค่อยกิน ไอ้เหี้ยนี่ตามบอกว่าวะ
ยังไงมันก็ไปอยู่กับลิ้นว่าลองกินพร้อมกันดิ
คือกินปุ๊บรู้สึกเหมือนแบบมาม่าเกาหลีมันจะเผ็ดๆเค็มๆเว้ยพออันนี้มันเปรี้ยวๆหวานแล้วมันตัดอ่ะมันเหมือนแก้เลี่ยนมั้งอะไรเงี้ยอร่อยนะอร่อยเข้านะเข้ากันนะ
เต็ม10 เต็ม10ได้เท่าไหร่
ออกไปสัก8คือผักเนี่ยเต็ม10นะแต่มาม่าเนี่ยมันไม่ค่อยอร่อยไงเลยให้8ต่อไปมีอะไรกินคู่กับผักผมฮะ เข้าหมดทุกอย่างอ่ะจริงๆอะไรไก่ทอดชิงๆคือเขาเคลมมาว่ายิ่งกับของทอดนี่คือแบบยิ่งเข้ากันเป็นหนักเลยเพราะว่า ของทอดมันจะมันและมันจะเลี่ยนอันนี้มันจะเปรี้ยวหวานและมันจะแก้เลี่ยนได้ดูไว้นะดูรูปไว้นะผักดองสตอรี่นะ
ทาง
อ้าวผิดทาง <laughs> อ้าวสติกเกอร์มันหายไปไหนสติกเกอร์อยู่นี่ <laughs> ผักดองสตอรี่นะดูไว้นะ ไม่แพงนะกระปุกใหญ่นะ49 บาทนะพูดมากไม่กินสักทีเมื่อกี้กินไชเท้าไปแล้วลองกินแครอทกินคู่ไก่ทอดกินไก่ทอดก่อน
มีกินน้อยมันไม่ขีบสองชิ้นมา
กิน2ชิ้นกิน2ชิ้น อร่อยว่ะ คือมันอารมณ์ประมาณคล้ายๆแบบเหมือนกินไก่คู่กับซอสพริกซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ย เพราะมันเปรี้ยวๆหวานๆแต่แค่มันไม่ใช่ในรูปแบบซอสเท่านั้นเอง แล้วมันก็เพิ่ม texture กรุบกรอบ
เต็ม10ให้
เอาไปว่าไก่ทอดผ่านเต็ม10เอาไปเลย9เข้ากว่ามาม่าอีก ต่อไป อะไรเนี่ย ข้าวกะเพรา คือมันเริ่มอะไรของมึงเนี่ยกะเพราไอ้เหี้ยมันได้เหรอวะ
เขาบอกกินกับอะไรก็อร่อย
ได้เหรอวะไอ้เหี้ย ปกติกะเพราไม่งก็แดกกับไข่ดาวไข่ต้มอะไรอย่างงี้เปล่าวะ เนี่ยคือคนเราปกติเราไม่ชอบกินข้าวกะเพรากับผักใช่ไหมแม่งให้กูแดกกับผักเหรอวะกูลองสักหน่อยนึงก่อนเอา ตอนนี้แล้วกันนะเอาประมาณนี้ นี่มีหมูมีข้าวมีผักนะจริง ทำใจไม่ได้ <laughs> เด็กเข้าแหละ มันเหมือนไม่ได้แดกกะเพราอ่ะ คือกูกินคือเมื่อกี้กูเคี้ยวโดนผักก่อน มันจะได้รสชาติผักเปรี้ยวๆหวานๆมาก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็กลืนเสร็จแล้วก็มีรสชาติกะเพราตามหลังมา กูก็ไม่เรียกว่ามันเข้าไหมแต่มันก็ไม่แย่นะมันก็แดกได้นะอ่ะกูลองกินกะเพราก่อนดิอ่ะ เอ้ยผักดองนะเตรียมตัดเลี่ยน ผักดองนะ ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ เอาไปสัก6คือมันก็ไม่ได้ถึงกับกินไม่ได้แต่ก็แบบไม่ได้อร่อยแต่มันก็แบบก็โอเคครับปกติอ่ะไม่ได้แย่อ่ะเอาต่อไปเอาต่อไป ปลากระป๋อง อ๋อคือโควิดเผื่อแบบอยู่บ้านไม่มีอะไรกิน ลำบากช่วงนี้ต้องประหยัดเปิดตู้ไปเจอปลากระป๋องคือชิบหายแล้ว <laughs> ไอ้สัสอุบิเหตุด้วย คือห่วงมันหลุดไอ้สัตว์เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ แต่ผมเรียนมาผมเรียนกังฟูมานะกำลังภายในผมแข็งแกร่งสามารถใช้ช้อนเปิดได้ หล่อๆอยู่แล้วแค่นี้ไม่ใช่ปัญหา อย่างที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยกินมาเนี่ยกี่อย่างเนี่ย เตรียมมาเท่าไหร่วะมึงเตรียมมากี่อย่างอะ10 อย่างกินกับปลากระป๋อง กูเริ่มใจไม่ดีแล้วกินคู่กับไอ้เฮียเนี่ย แต่ ก็ไม่น่าแย่นะเพราะปลากระป๋องมันเปรี้ยวหวานอยู่แล้วนะ
เอาไปตักผัก
เฮ้ยตักผักเหรอ
เออแยกช้อน
เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะเฮ้ยอันนี้ไม่ได้แกล้งอร่อยจริงคือเข้าแบบเข้ากับกะเพราเยอะ คือมันเปรี้ยวหวานแล้วปลากระป๋องมันเป็นมะเขือเทศมันก็เปรี้ยวๆหวานๆนะอันนี้อร่อยจริงไม่ได้แกล้ง แล้วกูสงสัยปกติเขากินน้ำมันด้วยแบบว่าไอ้ผักดองเนี่ย คือเขาต้องเก็บน้ำเอาไว้ดองอะไรอย่างงี้ป่ะ ต่อไปอะไรครับต่อไปอะไรครับ
ลองชิม
กูว่าอันนี้เข้าแบบสบายว่ะสบายคือมันเข้ากับของทอดแล้วก็ ของมันเลี่ยนๆนะเพราะมันตัดเลี่ยนอะไรผมว่ามันเข้านะอันนี้ไส้กรอกฟูลองชีสก่อนไม่มีซอสนะเปล่าๆนะ
ไม่อร่อยเหรอ
กูรู้สึกเหมือนมันไม่เข้ากับชีสอะ
มันรสชาติ
นี่คนอื่นเขากินเข้าแล้วกูไม่เข้าวะ ชีสมันจะเค็มๆมันๆพอเจอเปรี้ยวหวานปุ๊บกูเหมือนกูจะอ้วกออกมาเป็นชีสไงมันรู้สึกงั้นจริงว่าอันนี้เข้าแบบสบายว่ะสบาย กูลองอีกคำไหมเอาลองพร้อมกันเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยกลัวไว้สัตว์เอ้ยไม่หรอกสปอนเซอร์เขาต้องดีอยู่แล้วสะอาดเขาบอกพัชไลท์มาอย่างดีกินกับอะไรก็อร่อยกินกับอะไรก็เข้ากันเขาเคลมมาอย่างนั้น
ไม่เราว่าไม่น่าจะเป็นเพราะผักเขาหรอกน่าจะเป็นเพราะมึงกินหลายอย่างแน่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไป กินกับอะไรก็อร่อยกินกับอะไรก็เข้ากัน ไม่ได้เลยอันเนี้ยโอ้โห กูกินแล้วกูรู้สึกมันทำให้ชีสขมอะ ไม่ได้วะ ไม่อันนี้ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเต็ม10เอาไป2ไม่ผ่าน ต่อไปอะไรมาดิ คือฮะ มึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็เขาบอกกินกับอะไรก็อร่อย
กินกับอะไรก็อร่อยกินกับอะไรก็เข้ากัน พ็อกกี้เลยนะใครเขาจะบ้ากินผักดองกับขนม
เผื่อบางคนแบบไดเอทไงอยากกินขนมมันก็แบบเอ้ยไม่ได้อ้วน
ได้หรอวะ ใจคอไม่ดีเลยเอาแท่งเดียวแล้วใจคอไม่ดีเลยไอ้เหี้ยได้เหรอวะ เอากูรู้สึกว่ากูติดปัญหาตรงเป็นแครอทอะด้วยเดิมทีกูเป็นคนไม่ชอบกินแครอทอยู่แล้วเว้ยเลยเหมือนติดปัญหาตรงนี้มั้ง 1 2 3 บอกยากนะไอ้เหี้ย ไม่ได้ ไม่ได้เลยบ้าบอกเอามาเอาอันอื่นมาต่อไปได้มีอะไรอีกฮะ
ให้คะแนนเท่าไหร่เมื่อกี้
ศูนย์ที่หมายกูไม่ให้ติดลบนี่ก็บุญแล้วไอ้เหี้ย อันนี้คือ
สลิม
ของยอดฮิตใน TikTok สลิม ป๊อกกี้ยังจะอ้วกเลยที่กูไม่กล้ากินว่ะ กินเยอะๆนะลมมันขึ้นลมมันขึ้น ทำใจไม่ได้ <laughs> กูกลัวอ้วกว่ะ ไปอธิบายรสชาติแป๊บนึง
รสชาติเป็นยังไง
สลิมอ่ะ มันหวานมันมันเว้ยและไอ้เหี้ยเนี่ยมันเปรี้ยวพอแดกรวมกันอ่ะมันเหมือนกะทิบูดไอ้สัส พูดจริงมันเหมือนกะทิบูดอ่ะ ไม่ใช่วะ ล้างปากก่อน เขาบอกเอ้ยเขาบอกนี่มันล้างปากได้กินเปล่าๆมันล้างปากได้ล้างปากก่อน ยี่ห้ออะไรนะ อะไรนะผักดองสตอรี่นะผักดองสตอรี่กินกับอะไรก็อร่อยนะต่อไป ขนมเปี๊ยะ ไส้ถั่วไข่เค็ม อันนี้น่าจะได้นะเพราะมันมีความเป็นแป้ง แกะไงวะเนี่ยชิบหาย
อะไรนะ
มันมีความเป็นแป้งไงน่าจะเข้านะ
มันคือแป้ง
มันคือแป้ง สิ่งที่เจ้าหน้าที่อ้างว่าเป็นเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัมมันคือแป้ง
มันคือแป้ง มันคือแป้ง
ดิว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  อร่อยขนมเปี๊ยะ ไม่แย่นะเว้ยเลือกได้เฮ้ย
เป็น10
เอาไปสัก7
อร่อยกว่าสลิมเหรอ
เยอะคือไอ้นี่มันหวานมันแต่มันไม่ใช่กะทิมันเป็นถั่วไง คือแต่มันเหมือนมันมีเปรี้ยวๆมาแบบอีกแบบนึงกลายเป็นจากหวานมันกลายเป็นหวานเปรี้ยวอะไรเงี้ย ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่โหไอ้เหี้ยนี้จังไรสัตว์เลยอะไรเนี่ย เอแค คือมันมีครีมครีมกูคิดว่า มันจะ ไปได้เหรอวะ มันมีครีมครีมไงแล้วครีมมันจะหวานหวานนมนมอ่ะ และนี่มันเปรี้ยวๆอ่ะได้เหรอวะ เอาไปแครอทชิ้นไชเท้าชิ้นแล้วกัน เฮ้ย โอ้ย moment เดียวกับไอสลิมอ่ะมันเหมือนครีมบูดอะไอ้เหี้ย ติดลิ้นเลย หมดยังมีอะไรไหม
ไม่กี่อย่างแหละ
ไม่รู้ไปกี่อย่างแล้วไม่รู้เลยกินไปไม่ได้นับเลยเนี่ยบทสรุปของมันคืออะไรมันคือผักดองเว้ย นี่เป็นไชเท้านะไชเท้าอันนี้เป็นไชเท้าผสมแครอทอันนี้คือเก็บได้หลายเดือนนะอยู่
Surprise, motherfucker.
อ๋อคือยังไม่ครบคือจะสรุปแล้วเพิ่งนึกได้เลยอย่างหนึ่ง
เหลืออันนึงอันสุดท้าย
คือเบียร์ ปิดยี่ห้อเดี๋ยวเขารู้ว่ายี่ห้ออะไรปิดโลโก้ไว้ก่อนปิดไว้เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรคือกินคู่กับเบียร์เพื่อ
ก็กิมจิไงเหมือนเกาหลีแบบ
กับแก้ม
เกาแล้วก็เออ
เป็นกับแก้มเหมือนกินเป็น snack ได้
เออ
ไม่รู้ช่องเขาเอาเบียร์ออกได้ปะเนี่ยมึงก็สรรหาเตรียมจริงๆมึงเนี่ย ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรปิดไว้เดี๋ยวเขารู้โลโก้ข้างหน้าเป็นแบบว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนะครับผมเป็นสองตัวประสานงานกันอยู่ <laughs> ได้เหรอวะกับแก้มมันต้องกินเบียร์ก่อนแล้วก็กินตามดิกับแก้มเอาอย่างเงี้ย
เป็นอะไร
จะอ้วกมึงดูน้ำตาดิกูไม่ได้ล้อเล่นนะพูดเรื่องจริง กูไม่ได้มีสคริปต์นะกูสดๆโอ้ หยาบแป๊บ โอ้โหรายการนี้เป็น คอนเทนต์เหี้ยน่าเกลียดน่ากลัวใช่ไหม
แค่เขียนให้เลย
-50ไอ้เหี้ย อยากเอาไปแดกนะกับแก้มเบียร์กับแก้มเหล้าไม่ได้นะแดกหมูย่างแดกอะไรแพ้ดีแล้วกับแก้ม เนี่ยน้ำตาแบบ
อ่ะสรุปที่ชอบมาหน่อย
สรุปก็คือเอาไปแดกอันที่เขาให้แดกนั่นแหละที่เขาแดกกันอะดีแล้วไก่ทอดมาม่าเกาหลีแต่กูบอกกูคิดว่าของทอดเนี่ยเข้าทุกอย่างเพราะว่ามันแก้เลี่ยนได้กูว่ามันกินกับของทอดอะเข้าทุกอย่างเพราะว่ามันแก้เลี่ยนได้มันเปรี้ยวๆหวานๆเว้ยคือแดกให้มันอยู่ถูกที่ถูกทางอะไม่ใช่เอาไปแดกกันอะไรไปทั่วแบบนี้ไม่ได้เลย โอ้ยจะอ้วกไอเบียร์เนี่ยหนักสุดเลยเอาไปแดกกับไก่ทอด ของหมูทอดคอหมูย่างอะไรเงี้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ยหนักเลยได้ มาม่าเกาหลี หมูทอดคอหมูย่างไก่ทอดโคตรอร่อยอร่อยเลยอะแบบอร่อยอะมึงเข้าใจคำว่าอร่อยไหมภาษาอังกฤษพูดว่า delicious เท่านั้นแหละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าอยากซื้อไปซื้อได้ใน IG ชื่อว่าผักดองสตอรี่แปะรูป นั่นแหละทำมาตัดต่อ ก็ไม่มีเหี้ยแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ให้กูด้วยกูลงทุนจะอ้วกแตกตายขนาดนี้ไอชิบหายคลิปนี้ โอ้คอนเทนต์เหี้ยสุดเลือทำมาเลยกูว่าเนี่ย
ไม่เขาฝากเหรอไม่แบบ
ฮะ
เมนูแนะนำอะไร
เมนูแนะนำกินกับไก่ทอดนะ <laughs> อร่อยไก่ทอดเฮ้ยปลากระป๋องก็อร่อยอันนี้เหลือเชื่อไม่คิดว่าจะอร่อยเว้ยเนี่ยปลากระป๋องอะไรเนี่ยสามแม่ย้อยเนี่ยอร่อยจริงกูไม่ได้แกล้งคือกูไม่คิดว่าจะอร่อยได้เว้ย คลิปนี้ก็ไม่มีเหี้ยแล้วถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดทุกอย่างที่มันกดได้ให้กูด้วยอย่ากด dislike กันก็พอสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปครับ